โอเคครับ สวัสดีครับ ผมกิตติพงษ์ พวงมาลานะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกลุ่มสมอทองจำกัดมหาชนนะครับ กลุ่มสมอทองเราทำธุรกิจหลักเป็น โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบนะครับ แล้วก็เมล็ดในอบแห้ง มีผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตที่เป็นกลุ่มเชื้อเพลิง เส้นใยปาล์มกะลาปาล์มนะครับ แล้วก็ผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เป็นธุรกิจหลักของเราครับ รายได้หลักของบริษัทจะเป็น น้ำมันปาล์มดิบนะครับมากกว่า 98% แล้วก็ ส่วนรายได้รองจะเป็นเรื่องของการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพประมาณสักเกือบๆ 2% จุดแข็งของกลุ่มสมอทองก็คือเรามี จุดรับซื้อปาล์มจากเกษตรกร นะครับมากกว่า 50 จุดนะครับกระจายทั่ว 7 จังหวัดภาคใต้ที่มีความหนาแน่นของพื้นที่ปลูกปาล์มนะครับเป็นหลักนะครับเนื่องจากบริษัทเองไม่มีสวนเป็นของตัวเองนะครับฉะนั้นพื้นที่ปลูกปาล์มของเกษตรกรจึงเปรียบเสมือนสวนของบริษัทเราใช้วิธีการอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรที่ปลูกปาล์มนะครับโดยไปตั้งจุดรับซื้อใกล้ๆกับสวนนะครับแล้วก็ขนส่งด้วยระบบโลจิสติกของบริษัทที่มีต้นทุนต่ำกว่าของเกษตรกรนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาที่โรงงานนะครับ ในเรื่องของกลยุทธ์ของกลุ่มสมอทองนะครับตั้งแต่ที่ตั้งทำเลนะครับ สุราษฎร์ธานี2โรงก็คือโรงแรกอยู่ที่อำเภอท่าชนะนะครับเป็น จังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนบนนะครับสาขาที่2จะเป็นที่อำเภอพนมก็คือเป็นภาคใต้สุราษฎร์ธานีตอนล่างติดกับกระบี่แล้วก็พังงานะครับถัดไปก็จะเป็นชุมพรตอนกลางนะครับแล้วก็ส่วนภาคกลางที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ทุ่งรังสิตนะครับแล้วก็จะเห็นว่าทั้ง4จุดเนี่ยจะอยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์ก็คือจุดที่มีปลูกปาล์มหนาแน่นที่สุดของประเทศครับ การผลิตน้ำมันปาล์มดิบนะครับมี2ตลาดนะครับมีตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศนะครับการที่เราเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็ขยายสาขามาจนถึง4สาขาเนี่ยเป็นจุดแข็งที่เสริมพวกเรานะครับจากที่เราเคยเป็นจุดอ่อนในอดีตก็คือมีโรงงานเดียว นะครับทำให้เราต้องพึ่งพาตลาดในประเทศเพียงด้านเดียวนะครับแต่ว่าการที่เราขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นทำให้เรามีปริมาณน้ำมัน ปาล์มดิบต่อเดือนต่อวันเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นการสร้างความมั่นใจแล้วก็เสริมความมั่นใจให้กับลูกค้าในการที่จะซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากเราแล้วส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับเพราะว่าการส่งออกเนี่ยต้องใช้ การรวบรวมปริมาณน้ำมันที่ค่อนข้างมากนะครับฉะนั้นการลงเรือ ในแต่ละลำเนี่ยมากกว่า 10,000 ตัน 12,000 ตัน 15,000 ตัน หรือ 20,000 ตันนะครับถ้ากำลังการผลิตน้อยก็จะไม่เพียงพอต่อการส่งออกนะครับทุกครั้งทุกคำสั่งซื้อจากลูกค้าเช่น 12,000 ตันใน 2 สัปดาห์เราสามารถผลิตได้ 1 ลำเรือนะครับก็จะเป็นการเสริมสร้างให้ลูกค้ามั่นใจว่าซื้อน้ำมันปาล์มจากเรามีของส่งแน่นอนครับ การระดมทุนในจากตลาดทุน ในครั้งนี้นะครับสมอทองมุ่งประสงค์หลักไปที่การขยายกำลังการผลิตก็คือการสร้างโรงงานใหม่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ แล้วก็ปรับปรุงกระบวนการผลิตในเรื่องของการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมชุมชนรอบโรงงานนะครับส่วนหนึ่งก็นำไปชำระเงินกู้สถาบันการเงินนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการ เพิ่มเงินทุนหมุนเวียนให้กับบริษัทครับ สมอทองเราทำธุรกิจปาล์มน้ำมันนะครับ ปาล์มน้ำมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่อยู่คู่ คนไทยแล้วก็ประชาชนในโลกใบนี้นะครับตั้งแต่ท่านตื่นมาแปรงฟันสระผมสบู่ครีมอาบน้ำ นะครับโลชั่นทุกอย่างผลิตมาจาก เบสของน้ำมันปาล์มนะครับแม้กระทั่งรถยนต์ที่ท่านขับไบโอดีเซลยังอยู่ในดีเซลนะครับในรูปของพลังงานนะครับฉะนั้นปาล์มยังอยู่คู่ประชาชนชาวโลกไปอีกนานแสนนานนะครับส่วนสมอทองเองอยู่ในธุรกิจนี้มาประมาณ15 ปีนะครับถือว่าเป็นคนวัยกลางคนคนหนุ่มที่กำลังเติบโตมีอนาคตไปอีกไกลนะครับเรากำลังเพิ่มแคปกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับจากปริมาณการเพิ่มพื้นที่ปลูกในประเทศที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ มี เครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนโยบายในการปันผลของกลุ่มสมอทองนะครับเราจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า 50% ของกำไรสุทธิหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินทุนสำรองของบริษัทครับ
ครับผมกุศล ศรีเปารยะนะครับเป็นCFO ของบริษัทกลุ่มสมอทองครับ ก็ย้อนหลัง 3 ปีเนี่ยยอดขายของกลุ่มเนี่ยอยู่ประมาณปีสักประมาณ 4,000 ถึงประมาณ 5,000 ล้านต่อปีนะครับ 65 66 67 นะครับ ส่วนปี 68 เนี่ย ตัวเลขเราเพิ่มอย่าง น่าสนใจมากก็คือ 6 เดือนแรกของปี 68 เนี่ย ยอดขายเราประมาณ 4,000 ล้านเศษๆนะครับโดยที่ใน 4,000 ล้านเศษๆเนี่ยเรามีกำไรในครึ่งปีแรกเนี่ยถึง 518 ล้านนะครับ ถ้ามองในเชิง gross profit margin เนี่ยเกินกว่า 10% และก็ net profit margin ก็เกือบ 10% ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากของกลุ่มสมอทองตั้งแต่เราตั้งบริษัทมาครับก็จริงๆโดยปกติของธุรกิจ โรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม ตัว ถ้าเรามองในเชิงของตัวงบดุลฝั่งที่เป็นหนี้สินนะครับหนี้สินหลักๆถ้าเป็นหนี้สินหมุนเวียนก็จะมีแค่ตัวสต็อกกับลูกหนี้การค้าซึ่งอันนี้เป็นลูกหนี้ปกติของเราเลยแล้วก็เป็นลูกหนี้ที่ถือว่ามีคุณภาพดีมากนะครับส่วนหนี้สินระยะยาวก็คือพวกเงินกู้ยาวที่เรากู้มาเพื่อลงทุนสำหรับ ก่อสร้างโรงงานและก็ซื้อเครื่องจักรก็โดยอัตราส่วน DE ของบริษัทกลุ่มสมอทองณสิ้นปี ครึ่งปีแรกของปี 68เนี่ยอยู่ประมาณ 0.8 เท่า ซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ กลุ่มลูกค้าหลักๆของกลุ่มสมอทองเราแยกเป็น ถ้าแยกเป็นตามในประเทศกับต่างประเทศในประเทศก็เป็นกลุ่มที่เป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ผลิตน้ำมันบริโภคอย่างเช่นมรกตหรือ น้ำมันพืชปทุมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลูกค้าต่อเนื่องของ บริษัทเรามา เป็นเวลาค่อนนานมากนะครับส่วนลูกค้าต่างประเทศก็ จะเป็นผู้ซื้อที่เป็นโบรกเกอร์หรือว่าพวกผู้ค้าสินค้าโภคภัณฑ์ ระดับโลกนะครับซึ่งเราขายผ่านผู้ซื้อกลุ่มนี้แล้วก็ส่งมอบน้ำมันไปที่ต่างประเทศคือประเทศอินเดียเป็นหลักซึ่ง แนวโน้มสำหรับการทำตลาดของเราจะเห็นว่าจากเดิมที่เราขาย ในประเทศเป็นหลักแต่ว่าตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมาเนี่ยเราเริ่มมีการส่งออกต่างประเทศแล้วก็เราประสบความสำเร็จมากในการขยายตลาดต่างประเทศนะครับโดย ครึ่งปีแรกของปี 68 เนี่ยเรา สัดส่วนการส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยเกินกว่า 60% และเป็นกลุ่มตลาดที่ทำกำไรให้กับเราได้ค่อนข้างดีมากครับ เรื่อง ESG เนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องที่ทางกลุ่มบริษัทให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่าทุกๆโรงที่เราไปทุกๆพื้นที่เนี่ยเราจะ ไม่ สร้างปัญหาให้กับชุมชนนะครับ เราลงทุนในเรื่องของ เครื่อง กำจัดฝุ่นโดยใช้ไฟฟ้าสถิต สำหรับทุกโรงที่มีอยู่นะฮะบางโรงเนี่ย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแต่บางโรงก็อยู่ระหว่างการ ติดตั้งอย่างเช่นโรงที่ AL แล้วก็โรงที่ท่าชนะเพราะนั้น จะทำให้ปัญหาเรื่องฝุ่นควันเนี่ย แทบจะหมดไปก็ว่าได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลเรื่องการจัดการน้ำที่ออกจากกระบวนการผลิตเพื่อที่จะ ลด ความเสี่ยงในการที่จะ มีน้ำ รั่วไหลออกสู่พื้นที่สาธารณะนะฮะน้ำจะต้องมีการ บำบัดให้อยู่ในเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดนะครับส่วนที่เหลือเรื่องของการดูแล สังคมนะฮะเรื่องของการช่วยเหลือการดูแลการให้ทุนการศึกษาการดูแลผู้ป่วยติดเตียง สิ่งเหล่านี้เราทำต่อเนื่องมาตลอด 15 ปีที่กลุ่มสมอทองตั้งบริษัทมาครับ ต้อง เรียนทาง นักลงทุนว่า เราเข้าตลาดในครั้งนี้เนี่ยเงินที่เราได้จากการระดมทุนเนี่ย หลักๆก็จะใช้ไปสำหรับการลงทุน เพื่อขยายกิจการของบริษัท ให้มีความ เติบโตมากขึ้นนะครับนั่นก็คือการ สร้างโรงงานเพิ่ม ในปีหน้าเนี่ยปี 69 รายการผลิตอีกหนึ่งรายที่ โรงงานที่พนมจะเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งจะเพิ่ม กำลังการผลิตขึ้นมาอีกประมาณ 30% แล้วก็ในปี 71 ก็เราจะสร้างโรงงานใหม่เสร็จอีกหนึ่งโรงนะเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนว่าตัวแผนการขยายธุรกิจของบริษัทเนี่ยมีความต่อเนื่องนะครับแล้วก็เงินที่จะได้จากการระดมทุนก็ใช้ในการ ลงทุนขยายกิจการเป็นหลักส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นไปชำระคืนเงินกู้ซึ่งเงินกู้ก้อนนั้นเรากู้มาเพื่อสร้างโรงงานซื้อโรงงานของบริษัท AL Palm ก็เสมือนกับว่าเป็นการ bridging เพื่อ เราใช้เงินกู้จากสถาบันการเงินเพื่อเป็นการ bridging แล้วพอเราได้ เงินจากการระดมทุนก็ไปลดภาระหนี้ก้อนนั้นลงไปบางส่วนครับ
ครับสำหรับหุ้น SMO หรือเราเรียก nickname ว่าหุ้นสมอนะครับก็ความน่าสนใจมี 3 ประการนะครับประการแรกคือ หนึ่งก็คือบริษัทเนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันปาล์มดิบ รายใหญ่ top 5 ของประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันมีกำลังการผลิตทั้งหมด 240 ตันปาล์มสดต่อชั่วโมงนะครับและปีหน้านะครับจะขยายเป็น 315 ตันปาล์มสดโดยไม่ต้องรอเงิน IPO และจะเริ่มผลิตได้ในช่วงไตรมาส 2 ของปี 68 69 นะครับอันนี้คือเรื่องที่1นะครับอันที่ 2 ก็คือบริษัทเนี่ย มีกลุ่ม founder ที่แข็งแกร่ง 3 ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคุณกิติพงศ์ที่เก่งในเรื่องของเชี่ยวชาญในอดีตก็คือเรื่องของการเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างโรงงานนะครับน้ำมันปาล์มในภาคใต้ ก็คือเก่งเรื่องเครื่องจักรนะครับในส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือทางคุณเสกศักดิ์นะครับคุณหนุ่มเนี่ยก็คือเป็น founder ที่เก่งในเรื่องการจัดหาผลผลิตปาล์มเข้าสู่ระบบในการผลิตนะครับแล้วก็อีกท่านคือคุณโจสันลิมนะครับซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องการขายต่างประเทศนะครับก็คือ หาของได้ ผลิตของมีคุณภาพและขายของในราคาที่เหมาะสมทั้งในตลาดในประเทศและต่างประเทศรวมถึงก็ได้อเวนเจอร์อีก 3 คนเข้ามารวมเป็น 6 คนก็คือทางพี่กุศลนะครับมือ CFO ที่เป็นอดีตนายธนาคารนะครับมาช่วยคุมการเงินนะครับแล้วก็ทางคุณศักดาและคุณยานะครับซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการโรงงานของทางกลุ่มผลิตน้ำมันปาล์มก็เป็นร่วม founder และดูแลบริษัทต่อเนื่องกันมา 15 ปีนะครับอันนี้คือความน่าสนใจที่2นะครับและความน่าสนใจที่ 3 คือ เนื่องจากการส่งออกจากประเทศเนี่ยทำให้อัตราการเติบโตของในเชิงของรายได้กำไรและความสามารถทางกำไรของบริษัทเนี่ยน่าสนใจ เราจะเห็นได้ว่าครึ่งปีของปี 2568 เนี่ยบริษัทมีกำไร 518 ล้านโดยประมาณนะครับซึ่งโตกว่าครึ่งปีแรกของ 67 เนี่ย 3 เท่าตัวนะครับในขณะที่เทียบกับปี 2567 ทั้งปีที่กำไร 259 ล้านเนี่ยโตขึ้น 2 เท่าตัวนะครับซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการส่งออกต่างประเทศที่กินสัดส่วนถึง 60% นะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี 67 ที่ 40% นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ การได้รับผลการดำเนินงานจากโรงงาน AL ที่เราซื้อมาในช่วงต้นปี 67 และก็เริ่มดำเนินการผลิตในช่วงปลายปีที่แล้วและปีนี้เนี่ยรับรู้ผลการดำเนินงานเต็มปีนะครับนั่นคือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถ รักษาการเติบโตนะครับและความสนใจการเติบโตในขณะที่อัตรากำไรสุทธิเนี่ยที่ 10% นะครับทั้งการเติบโตในเชิงมูลค่า ทั้งอัตรากำไรสุทธิที่สวยงามนะครับอันนี้เป็นจุดสนใจของสมอทองและก็มีทิ้งท้าย 3.1 ก็คือมีการจ่ายปันผลนโยบายการจ่ายปันผลที่ไม่น้อยกว่า 50% ของกำไรสุทธินั่นคือ 3 ข้อใหญ่ๆของสมอทองที่น่าสนใจครับ ก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องเรียนท่านนักลงทุนว่าสมอทองเนี่ย มีความมุ่งมั่นทั้งในเรื่องของอย่างที่เรียนแจ้งว่าความแข็งแรงของทาง founder 3 ท่านนะครับที่เก่งทั้งเรื่องของการหาของได้นะครับการผลิตที่ดีนะครับรวมถึงการขายนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้แนวโน้มการเติบโตของตัวน้ำมันปาล์มดิบในต่างประเทศเนี่ย อินเดียเป็นตลาดใหญ่ที่กำลังเติบโตนะครับจริงๆเรากำลังพูดเนี่ยมันฟังดูเหมือน เยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยส่งออกน้ำมันปาล์มดิบประมาณปีละ1ล้านตันเองในขณะที่ตลาดโลกเนี่ยมี demand เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ1.5 ล้านตัน โดยส่งไปที่อินเดียวันนี้เนี่ยอินเดียเป็นตลาดที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับการส่งออกของสมอทองเนี่ยปีนึงเนี่ยเราขายน้ำมันปาล์มดิบประมาณ 150,000 ตันนะครับการส่งออกเนี่ยยังไม่ถึงแสนตันเลยนะครับซึ่งในขณะที่ demand ของตลาดโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ1.5 ล้านตันเนี่ย การส่งออกของสมอทองยังไม่ถึงแสนตันในส่วนนี้เนี่ยก็ยังมี room ค่อนข้างอีกมากในการต้องการใช้งานนะครับของน้ำมันปาล์มดิบรวมถึงนะครับอินโดนีเซียซึ่งเป็น player ใหญ่ของผู้ผลิตน้ำมันปาล์มดิบระดับโลกเนี่ย ก็มีการนโยบายของภาครัฐในการปรับจาก B35 เป็น B40 ในปีนี้และปีหน้าจะปรับน้ำมันเป็น B50 ทำให้เป็นการดูดซับ supply ของการส่งออกเนี่ยทำให้ supply ตลาดต่างประเทศเนี่ยตึงตัวก็เป็นโอกาสอันดีของสมอทองในการที่จะ กิน Market Share ในส่วนนั้นครับ ก็วันนี้ได้เรามีเป็นวันดีนะครับเราก็มีการแถลงแต่งตั้ง Underwriter ทั้งหมดเนี่ย มี ฟินันเซีย ไซรัส เป็น Lead Underwriter และ Co-Underwriter รวม 11 เจ้านะครับเรากำหนดราคาที่ 5 บาท 40 สตางค์คิดเป็น PE 7 เท่าโดยประมาณในขณะที่อุตสาหกรรมเนี่ยใกล้ๆ 10 นะครับซึ่งมีส่วนลดที่เหมาะสมนะครับเรากำหนดวันจองซื้อเป็นวันที่ 31 ตุลาคม 3-4 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็น่าจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยในช่วง ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก่อนครึ่งเดือนแรกน่าจะประมาณนี้ครับ